สวัสดีครับ เรียบร้อยแล้วเนาะ ฟักออกมาแล้วครับนี่ สิเอาเพิ่นไปปล่อยได้อบัดนี้นี่ครับ ที่ได้มาสามตัวเนาะนี่ฟักออกมาตัวหนึ่งแล้วครับ นี่ผีเสื้อสวยงามเลยเนาะ นี่ขวดแก้วนี่ครับโอ้ยังสียังสวยเลยครับนี่ ครับ นี่ เห็นไหมครับ สีสันสวยงามเลยครับนี่สิได้เอาเพิ่นไปปล่อยแล้วครับบัดนี้ นี่เนาะสามตัวนี่เพิ่นฟักออกมาตัวหนึ่งแล้ว เหลืออยู่สอง แต่ว่าอีกตัวหนึ่งจักสิรอดบ่รอดครับนี่ตัวดำๆนี่ เป็นจั่งใดบุอาอากาศเป็นจั่งใดบุเนี่ยโอ้บ่รอดหรอกครับโอ้ยังดิ้นอยู่ ว่ามันตายแล้ว นี่ครับฟักออกมาแล้วเนาะ เดี๋ยวตัวหนึ่งตัวที่เอามาใหม่นี่ก็เข้าฟักแล้วครับนี่ ครับสีสวยสันสวยงามเลยครับเอ้ยภูมิใจครับ ใส่เข้ามาได้เนาะ คันเอาไว้ทางนอกก็อากาศแดดร้อน จับกับเสาเหล็ก ก็สิบ่รอดดอกครับมันจับกับเสาเหล็กเนาะมันเหล็กถูกความร้อนก็ร้อนอยู่แล้วนี่ครับผม